สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่ง FreeWay นะครับ เอ่อตอนนี้ทำการ test นะครับ Eken เอช หก เอส นะครับของ คุณชำนาญนะครับของคุณชำนาญศรีนครินทร์นะครับ ส่งมาให้แปลงนะครับอะแดปเตอร์ใส่ไมค์ จะทำการเสียบไมค์ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน นะครับตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่เป็นเสียงภายในตัวเครื่องนะครับ เสียบแล้วนะครับลองเคาะไมค์ นะครับเสียงไมค์เข้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับระยะเอื้อมมือนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับจะทำการถอดไมค์ออกนะครับเหลือแต่อะแดปเตอร์เพื่อ ทำการ ทดสอบการตัดเสียงไมค์ในตัวนะครับ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ถอด ไมค์ออกทั้งหมดนะครับใช้ไมค์ในตัวนะครับใครสนใจก็ ติดต่อเบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับทำการแปลงนะครับ Eken นะครับกล้อง Action Cam ต่างๆนะครับแปลงสำหรับใส่ไมค์นอกไมค์เสริมได้นะครับนะขอบคุณมากครับผม